เดี๋ยววันนี้ บ้านไร่วังพยอม จะพามาดูสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ กินเลือดเป็นอาหารนะครับ นี่กำลังกระดึบกระดึบมาเลย เห็นไหมครับ เขาจะ รักบ้านไร่วังพยอมนะครับ แล้วก็คิดถึงมากนะครับ เดินเข้ามาหาไม่หยุดเลย อืม เดินเร็วมากนะครับ โอ้ยทางนี้ก็มี นี่นี่นี่ อันนี้คือ ตัวทากนะครับ เป็น อยู่คล้ายๆปิงปิงควายนะครับแต่ทากนี่ เขาจะอยู่บนบกนะครับอยู่ในที่ชื้นหมายถึงว่าอากาศชื้นมีร่มเงามีหญ้าอยู่นะครับ มีใบไม้แห้งอะไรอย่างนี้ ปิดอยู่ จะไม่จะจะอยู่ในน้ำไม่ได้นะครับทาก ก็จะมี ตาม ตามภูเขานะครับ ที่มีความ ชุ่มชื้นมีความชื้นในอากาศสูง ตามภูเขาตามอุทยานต่างๆหรือว่า เอ่อ เอฟ ซี หรือว่าชาวบ้านประชาชนทั่วไปจะขึ้นไปเที่ยว ตามน้ำตกอะไรเงี้ยครับหรือว่ายอดยอดภูซึ่งจะมีความชื้นสูง แต่ที่นี่นี้จะมีอยู่ทั่วไปนะครับตามทุ่ง หรือบางที่ก็บ้านไหนที่ว่า เป็นสวนร่มรื่นมีความชื้น สมบูรณ์ก็จะมีนะครับ ตอนนี้คงจะเดินเหนื่อยแล้วหยุดเดินแหละทำตัวนิ่งๆด้วยนะ รอรอนะครับ จะยก ด้านก้นจะ เกาะอยู่นะครับ แต่ด้านหัวนี่จะยกชูอยู่ เห็นไหมครับ เมื่อมีเหยื่อผ่านมาก็ จะขยับเกาะทันทีเลยนะครับเห็นไหมครับสายไปสายมา อันนี้ตัวแค่นี้นะครับประมาณเท่าไม้จิ้มฟันนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ดูดเลือดอิ่มนะครับ ตัว จะโตขนาดปลายตะเกียบนะครับ ครับ เอ่อ เมื่อก่อน บางพื้นที่อาจจะไม่มี แต่ก็จะมากับส่วนส่วนมากจะมากับสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือ เขาจะไปเลี้ยงวัว ในพื้นที่ที่มีทากอยู่ในช่วงหน้าฝนเพราะทากจะหนีน้ำนะครับ ขึ้นไปอยู่รวมกันเยอะๆอาจจะที่สูงที่เนิน ก็ชาวบ้านก็เอาวัวไปเลี้ยงก็จะเกาะวัวกลับมานะครับ ก็มาขยายพันธุ์อยู่ตาม พื้นที่ ต่างๆหรือตามบริเวณบ้านนะครับ สำหรับ ตัวทากเนี่ย วิธี เมื่อเขากัดนะครับเมื่อเขากัดดูดเลือดเราถ้าเรา จับดึง แผลก็จะ พูดง่ายแผลเราจะฉีกขาดแต่หมายถึงว่าเราจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันฉีกขาดไหนแต่เลือดจะออกเยอะนะครับ ทีนี้วิธีก็คือว่า ใช้ ยาเส้นนะครับ ถ้าเราไปในพื้นที่ที่มีทากเยอะเราก็เอายาเส้น สักห่อหนึ่งห่อห่อเล็กๆนะครับ แช่น้ำก็ใช้ใช้ขวดน้ำดื่มก็ได้ครับใส่น้ำไปประมาณสักสักห้าสิบซีซีนะครับแล้วก็ เอายาเส้นใส่ลงไปทั้งห่อเลยแช่ไว้สักคืนนะแล้วเราก็เอาไปใช้ เมื่อตัวทาก มาเกาะ หรือว่าเดินมาหาเราเราก็ เอาน้ำยาเส้นนี้จุ่มไป เอ่อน้ำยาเส้นก็จะไปทำลาย ทำให้ตัวทากนี่จะจะละลายไปเลยนะครับ เขาจะตาย เขาจะตายก็ ไม่สามารถมา มาดูดเลือดเราได้หรือว่าถ้ามาเกาะตัวเราแล้วเราก็ใช้ ถ้าไม่มีน้ำยาเส้นมีมียาเส้นเราก็เอายาเส้น ไปบี้บี้นะครับเขาก็จะปล่อยปล่อยที่ดูดเราอยู่เพราะตรงตัวจุดที่ดูดนี่ทั้งทั้งหัวทั้งท้ายของเขาเนี่ย เอ่อมันจะ เป็นลักษณะของเป็นสุญญากาศแล้วก็จะมีเขี้ยวมีฟัน ที่ว่าพอดึงแล้วทำให้ถ้าเราดึงเลยเนี่ย เขี้ยวเขานี่ก็จะทำให้ผิวหนังเราฉีกขาดเยอะนะครับ ก็จะมีเขี้ยว เล็กๆฟันเล็กๆฝัง อาจจะเป็นฟันฝังฝังไปแล้วก็ ใช้ สุญญากาศดูดนะครับ ดูดเลือดออกมา ดูดจน เลือดเข้ามาเต็มตัวนะครับ